1 2 3
มองนี่สิ พนักงานที่นี่ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรทำกันนะทุกคนนี่คือพนักงานที่นี่นะฮะขอหวยกันหน่อยพี่ ยังครับยังยังครับยัง โอ้โหแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยวันนี้รวมทั้งเราด้วยนะฮะโอ้โหธีมเดียวกันหมดนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอที่สวนสัตว์ตอนนี้บิวโบแล้วก็แม่ธนินรอที่รถแล้วนะครับเดี๋ยวเราสายสุดในบ้านนะทุกคน ไป คือตอนนี้เราอยู่กันที่ลานจอดรถแล้วทุกคนดูใส่เสื้อธีมเดียวหมดเลยนะทั้งบ้านนะฮะโอเคไปเจอที่รถค่ะปิดที่ด้วยค่ะ
ฝนตก
แล้ววันนี้จะได้ไปไหมครับ
เปลี่ยนแผนค่ะไปเที่ยวในห้างแทนค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจนะไม่รู้ว่าจะได้ไปหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไปหรือเปล่า ถึงแล้วทุกคนถึงฝนจะตกแต่เราก็ ยังไงก็ต้องไปฮะนี่ฮะ
หายใจไม่ออกเลย
ทุกคนมาเที่ยววันนี้คือไม่มีคนเลยนะเพราะว่าเนื่องจาก สถานการณ์แบบนี้นะฮะ บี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 สแกนก่อน ทำก่อน โอ้โห ไปดูยีราฟเร็วลูกไปเร็ว ว้าว ว้าวดูสิ
ยีราฟ
ตอนนี้เราจะไปไหนมา
ไปดูเสือค่ะ
เขาบอกว่าให้ไปเดินทางไปถ่ายรูปกับเสือก่อน
ใช่ค่ะเพราะเราซื้อตั๋วที่เป็นแบบพรีเมียม
พรีเมียมเลยใช่ไหมอันนี้
ครบทุกโชว์
ครบทุกโปรเลยมีทุกโชว์ทุกอะไรทุกอย่างเลยนะครับ มาแล้วไปเลยมาเร็ว ว้าว
ใช้3ตรงนะครับผม
บีบีนี่ไงของจริง
อันนี้เป็นนกเงือกอเมซอนครับผม
อ๋อที่เรากินอเมซอนทุกวันนะ
อยู่อเมซอนแต่ผมเห็นตามปตททุกที่เลยฮะ
อ๋อใช่ของจริงไงลูกของจริงไงลูก นกเงือก นกเงือก เอาแล้ว
ปากไหม
ปากสีอะไรครับปากสีอะไร
ไปเลยบีบีจะไปดูเสือแล้วนะ
มีคนไหนเป็นเหยื่อไหมครับ
ว้าว
ไล
จะถ่ายกลุ่มหรือถ่ายคู่ถ่ายครอบครัวได้หมดเลยนะครับจะแยกเดี่ยวก็ได้นะครับ
ตัวมินิมาร์ทครับมินิมาร์ทมินิมาร์ท
คุณผู้ชายครับนอนกอดได้นะครับ
ได้เหรอพี่
ได้ครับ
โอ้ยหมาม้า
โอเคหรือมาก
ป้าถ่ายด้วยดิเคยเจอเสือใกล้ๆก็ครั้งแรกในชีวิตเลยนะแบบ
จริงเหรอครับ
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
หมายถึงเสือละฮะ
เราเนี่ยเฮียเนี่ยใหญ่นะชอบเสือไหมลูก ชอบเสือไหม
นี่น้ำ
เล่นน้ำไหม
ได้
ไม่ได้เล่นไม่ได้นี่น้ำอะไรน้ำเสือ <laughs> ทุกคนอันนี้คือเสือเบงกอลเหมือนแมวที่บ้านเลยอ่ะ อุ้ย อ้าว อันนี้คืออะไรอ่ะ พิธีอะไรอ่ะ พนักงานที่นี่ค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรทำกันนะทุกคนนี่คือพนักงานที่นี่นะฮะขอหวยกันหน่อยพี่ อันนี้เป็นเสือ size medium ทุกคน
ถึงว่าเขาก็นอนอยู่ตรงนี้
อุ้ยมันน่ารักขนาดนี้ มันทาแป้งเยอะไปเปล่าขาวจั่วเลยอ่ะ
อันนี้เป็นตัวผู้ครับแต่นู้นเขาอันตรายเหมือนคุณผู้ชายเลย เขาเป็นเสือผู้หญิง
ใหญ่มาก
อุ้ย
ก็ขาวจ้าผมน้องก็จับแน่ เดี๋ยว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไม่เอาไม่เอาระวังระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีเหรอเฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ย
เยี่ยม เยี่ยม
ยังครับยังยังครับยัง
เย้
แล้วไปแล้ว
ครับหนึ่งสอง
ทำไมมองเวลากิ่งใหญ่มาเลย
แจ๋วครับผมแจ๋ว
สองสวยลูก
พี่ครับ
โคตรดีมาทางนี้นะมาทางนี้นะ
สวยครับสวยครับสวย สวยไม่ครับผมครับ
1 2 3 1 2 3
มองนี่ เป็นไงบ้างความรู้สึกวันนี้
ชอบเสือเพราะว่าเกิดปีเสือค่ะ
ใช่ไหมม้ากับป้าเกิดปีเสือเหมือนกัน แล้วตอนนี้เราจะเข้ามาดูเสือพันธุ์เล็กบ้างไอ้บีชอบไหมลูกอุ้ยดีใจดีใจไปเร็วไปหาเร็ว
อันนี้คือเสียงอ้อนใช่ไหมคะ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลย มันเห็นตั้งแต่เล็กหรอคะ
มันเคยขย่ำใครไหมพี่เนี่ย ไอ้นี่คือมันขย่ำเมียครับอ๋อนี่เมียหยิกโอเคเยี่ยม เอาแล้วทุกคนตอนนี้ก็บีบีจะไปถ่ายคู่กับน้องน้ำตาล อุ้ยน่ารัก โอ้ย
ต่อไปเป็นคิวเฮียแล้วคุณผู้ชายครับคุณผู้ชายครับถอดนาฬิกาออกก่อน
เอานาฬิกาใช่ครับผู้ชายใส่สร้อยไม่ใส่นี่คือจะปล้นยังไงพี่
เอาไว้นะ
ไม่เป็นไรคุณผู้ชายนอนไว้ครับคุณผู้ชายนอนไว้
นี่มันเคยพลาดว่าหากิน
เพิ่งเมื่อวานเนี่ยครับผม
เมื่อวาน
เพิ่งเมื่อวานเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเราไงไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
ไม่ได้
1 2 3 2
นี่พอแล้ว เยี่ยมอ่ะ ไม่รู้จะรอดมาได้ยังไง โอ้โหต้องใช้ความพยายามมากกว่าจะได้รูปทุกคน บีบี อันนี้คือกี่เดือนแล้วครับลูกเสือ
เพิ่งหลักวันเองครับ
อ๋อเพิ่งออกมาเลยเหรอ
ครับผมลองจับดูได้
จับได้เหรอครับ นี่จริงปะเนี่ยพี่หรือเล่นเนี่ย หรือโกหกผมเนี่ย
ของปลอมที่มัน
โอ้โห ลูกเสือตัวเล็กเพิ่งออกมาบิวเบาๆเบาๆเบาๆเขาบอกให้จับเบาๆ
เขาบอกว่าตัวเด็กๆมันจะสีเข้มโบ
ตอนนี้บีบีใกล้แบตหมดแล้วอะ จะหลับยังลูก
หิวนมไหมคะ น้ำ
น้ำไปกินน้ำกันค่ะไป ตอนนี้เราก็มาดูโชว์เสือแล้วทุกคนนะ นี่บิวอันดินแม่ไป ปรบมือแล้วปรบมือ ไปแล้วไปแล้วเสือขี้เกียจ ไป อ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเก่งว่ะ โอ้ยเจ็บมือ สนุกไหมลูก ชอบไหม อุ้ย โอ้ย ปรบมือก่อนปรบมือก่อนลูกปรบมือ ปรบมือ ว้าว มาแล้ว
มีถิ่นกำเนิดอาศัยอยู่13 ประเทศนะครับ
ย้ายที่แล้วทุกคนตอนนี้ไปหาโกโก้ มีอีกป่ะ
เอาไปเลยมาให้
ว้าวกินอะไรคะลูก ไอติม
ใครซื้อให้อ่ะ
ใครซื้อให้
เอามาเอากินแล้วกิน
อ้าวไม่คุยกับป้าแล้วเหรอ ว้าว บีบีมาเลยเร็วบีระวังระวัง มาแล้ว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  ถ่ายหน่อยโอ้โห ยิ้มหวาน
หนึ่งสองสามเช
โอ้โห บีบี
เดียวกับโป๊
เฮ้ยเขานั่งไขว่ห้างท่าเดียวกันเลยนะเนี่ย เฮ้ย ตอนนี้เรามาดูอะไรคะ
ดูเพื่อนหมาม้าค่ะ
ดูการแสดงช้างเคยดูการแสดงพวกนี้ไหมเสืออย่างเงี้ยช้างนี่คือครั้งแรกในชีวิตเขาเลยนะ มาไปดูกันดีกว่าปะ
จับมือกันออกมาด้วย
ไหน เฮ้ยเขาจูงมือกันออกมาด้วยจับหางกันออกมาด้วยอ่ะ เอาละทุกคนช้างจะปาลูกโป่งนะ เฮ้ย เกือบโดน ไปแล้ว โอ้โห ตัวเล็กดูตัวเล็กดูตัวเล็ก
ลูกใกล้ไปลูก
ตัวเล็ก ไปดิ เสียงปรบมือก่อนเสียงปรบมือก่อน เฮ้ยแตกแล้วเหรอ โอ้โหตอนไม่ถ่ายมันปลาโดนเลย
ขอเสียงปรบมือกับน้องช้างทั้งสองเชือกสองดาราครับ
หอมแก้มป้าหน่อย โอเค
แตะเส้นแรงหรือเปล่าแตะนิดแตะหน่อยแตะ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 เข้าไว้ใจแน่แน่ โอเคซ้อมมาหน่อย โอเค
มาดีซ้อมมาดี เอาเว้ยช้างเตะบอลเว้ย
ลูกนี้จะเข้าไม่เข้าออมเสน เอ้ยอย่าครับ
เกือบเข้าเกือบไม่เข้ามั้งวันนี้ไม่เข้าแล้วแหละ โอ้โห เอาสรุปแล้วไม่เข้าวันนี้ โอเค หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เอาติดต่อมาเลย
โอ้โห เร็ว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  นี่ ตอนนี้เด็กกำลังหมดฤทธิ์แล้วทุกคนนะนี่ กินนมแล้ว คือบีบีก็ ไม่เคยได้เจอสัตว์อะไรที่แบบใกล้ชิดขนาดนี้ครอบครัวเราก็ไม่เคยมาอะไรแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไงก็อยากให้มี EP หน้าไหมหมาอยากมาอีกไหม
อยากมา
นี่ครั้งแรกนะที่ทำแบบ
เราจะตะลุยเที่ยวสวนสัตว์ทุก EP เลยค่ะ
ที่ญี่ปุ่น
ใช่ใช่ใช่อูเอโนะอันนั้นอูเอโนะค่ะ
อ๋อนั่นเราไปสวนสัตว์อูเอโนะใครที่ยังไม่เคยดูไปดูได้นะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาขี่ช้างกันทุกคนอันนี้
จับตั๊กแตน
จะไม่ใช่ <laughs> ขี่ช้างไม่จับตั๊กแตน
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปก่อนบายโกก่อน
บ๊ายบาย
ระวังหล่น
บ๊ายบาย
บาย โอเค See you
See you เฮียหันหน้ามา เอาแล้วกล้องอ่ะ
โอ้โห เป็นไงครับม้าขาสุดเลย <laughs> นี่พี่บีมาแล้วพี่บีเป็นไง ให้อาหารแล้วบี นาน คุณพ่อเป็นไงครับตอนนี้
จากกล้องธนิน แย่เลยนะบุญเงินกินข้าว บุญเงิน
อิ่มแล้วมาก
เป็นไงคะชอบไหมชอบขี่ช้างไหม
อีกอันหนึ่งลูกบุญเงิน
โกบิวเหรอ มาไปกับเจกดิเดี๋ยวเจกพาไปหาโกบิว
มา
ไป
โอเคทุกคนขอบคุณครับ
ครับ
ทุกคนทริปนี้ก็สนุกมากฮะสนุกจนบีบีหลับ เรียบร้อยแล้วเด็กแบตหมด นี่บ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายไปแล้ว โอ้บ๊ายบาย <laughs> โอเคทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าเกิดเรามีเวลาว่างเราจะมาถ่ายให้ดูแบบนี้นะฮะนะครับตอนนี้เด็กแบตหมดแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่ก็แบตหมดแล้วทุกคนตอนนี้หลับกันหมดแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า